เรามาดูในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับลูกค้าที่เป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิมกันบ้างนะครับของเครือข่าย AIS ในระบบเติมเงิน ซึ่งเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ อันนี้แบบเล่นได้เล่นเอากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นทั้งวันหรือเล่นทั้งคืน แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ตอนนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับในราคานี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะกดสมัครตามแพ็กเกจโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 เมก 6 เมก 4 เมก 2 เมก หรือ 1 เมกนะครับ แบบ 24 ชั่วโมง แบบ 2 วัน 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือแบบ 365 วันนะครับ แล้วแต่เลยครับ ราคาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าดูตามด้านหลังที่เป็นในวงเล็บตรงเนี้ยนะครับ นี่คือราคาที่รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามในวงเล็บเนี่ยรวมภาษีแล้วนะครับ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ กับความเร็ว 10 เมกะบิต per sec แบบ 24 ชั่วโมงนะครับ 59 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7386 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาแบบ 2 วันครับ 10 เมก 2 วัน 102 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7387 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 10 เมก 7 วัน 354 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7388 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมาแบบ10 เมก 30 วันนะครับ 1,177 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7389 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมา 10 เมกะบิต per sec 90 วันนะครับ 1,925 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7399 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ 6 เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ 6 เมกะบิต per sec แบบ 24 ชั่วโมง 49 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7209 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาความเร็ว 6 เมกะบิต per sec นาน 2 วัน 81 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7385 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมา6 เมก 7 วันนะครับ 289 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7210 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมา 6 เมกะบิต per sec 30 วัน กดดอกจัน 910 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7211 ดอกจัน 117 010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ 4 เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ 24 ชั่วโมง 35 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 620 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมา 4 เมกะบิต per sec 2 วัน 59 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7384 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออกครับ ต่อมา 4 เมกะบิต per sec 7 วันนะครับ 236 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7154 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมา 4 เมก 30 บาท 30 วันนะครับกด696 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7159 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมา 4 เมก 90 วัน 1,285 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7398 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อมา 4 เมกะบิต per sec 24 ชั่วโมง 45 บาท แถมโทรในเครือข่าย AIS ไม่อั้น 1 วันนะครับ โทร AIS อันนี้คือมีโทรในเครือข่าย AIS อย่างเดียวนะครับ ไม่อั้น 24 ชั่วโมง 45 บาทครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7151 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 4 เมกนาน 7 วัน แถมโทรฟรีเบอร์ AIS ด้วยนะครับ 246 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7221 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็นตัว 2 เมกนะครับ 2 เมก 24 ชั่วโมง 30 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7381 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม และโทรออกครับ ต่อมา 2 เมก 7 วัน 161 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7382 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม และโทรออกครับ ต่อมา 2 เมก 30 วัน 482 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7383 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของความเร็ว 1 เมกะบิต per sec นะครับ นาน 24 ชั่วโมง 27 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 21 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมกนาน 2 วัน 38 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7380 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมกนาน 3 วัน 59 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7096 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมก 7 วัน 129 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7098 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมก 30 วัน 375 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7153 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมก 90 วัน 800 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7379 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมก 180 วัน กดดอกจัน 7 1,200 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7328 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ต่อมา 1 เมก 365 วันหรือ 1 ปีนะครับ 1,800 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7329 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ต่อมา 1 เมก 7 วัน แถมโทรฟรีเบอร์ AIS ด้วย 7 วันนะครับ 139 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7220 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือเบอร์เก่าก็สมัครได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นเบอร์ใหม่นะครับ นี่คือเบอร์ใหม่ เบอร์ใหม่เน็ตแถมโทร 4 เมกนะครับ แล้วก็กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9120 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออก ส่วน 15 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ 30 วันก็ 200 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9160 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ส่วนอันข้างล่างนี้นะครับ 8 เมกกับ 20 เมกตัวนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ ไม่มีโทรฟรี เป็นเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆเลยนะครับ 8 เมก 150 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9178 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วน 20 เมกะบิต per sec นี่ก็ 200 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9179 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ทุกสาขาสาขามานังโทร 082 649 9917 นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าท่านใดที่มองไม่ชัดมองไม่เห็นนะครับ ผมจะใส่ไว้ในตัว รายละเอียดด้านล่างของคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ